สวยเก่งเกินไปไหม
But I keep it start something, but
นัดเดียว
got a degree, you a lesson. You ain't gon' make it in life with no aggression.
มาง่าล้าง
I come back elementary,
ทำไมอ่ะเป็นที่อะไร
เกินมา
Said I should never be a dreamer. When I'm doing something and you not, pay to be a believer.
ไอ้เหี้ยหมัดโคตรโหดเลย
They say more money.
เออเขาก็โอนเงินมาก็แบบ
พี่ว่าไอ้นี่กันหัวมัน
อ่ะ
สนับสนุนทีมย้ายประเทศไปเลยไปทั้งกรุ๊ปทั้งทีมเลย
มาหัวเสีย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยสบายสบายดิ
ไอ้เหี้ยยังไม่เด็กเหี้ยอะไรเลยตื่นปุ๊บ
เอา
ดันตัวงานปั๊บไอ้สัตว์
ไปโดนเขาเชือดหรือเปล่า
ไม่มันเป็นเพจผมเข้าไปเช็คแล้วผมเข้าไปเช็คมาแล้วครับเป็นเพจใหญ่คนแชร์เป็นหมื่นเลย
สองตาก็จบแล้วตัวงาน
บอกกูเสียสามคนกูอารมณ์ร้อนอยู่ลงเพื่อน
ไปดิไปดิ แล้วอ่ะ
ไอจีแต่มันแชร์ได้ใครก็
กูด้วยมันบอก
ใช่เหรอ
แชร์
ไอ้เหี้ย
มันเป็นกลุ่มใหญ่
มันบอกเป็นผมบอก
สำหรับบริษัทเลย
เพื่ออะไรบอกเพื่ออะไร
แต่ว่า
ตามนั้นโชคดีครับไปเป็นคนกลางละ
ตามสบายบอกตามสบายเลย
ฉันก็แค่กลัวว่าจะ
ถ้ามัน ถ้ามันมีทีมแล้วมันไม่มีนะพี่ผมก็
มันก็เลย ลบเพื่อนไปลบทำเหี้ย
นี่มันกูหาไม่เจอ
อ๋อ PAMAD X
มันบอก
ไม่กูเข้าไปแล้วนะ
ที่รูปคล้ายๆสอนรามอ่ะ
มันส่งสติกเกอร์ร้องให้มาแล้วบอกลบเพื่อนด้วย
เชื่อเชื่อผมดิ
แล้วก็บอกว่า
ที่มันสติคู่กับสอน
แล้วผมบอกตอบกลับไปว่าตามสบายผมบอก
สตีคู่กัน
มันบอกว่าเออ
<laughs>
ที่เปิด
บ้าเหี้ย
จากทีมบ้า
ไม่มีเรื่องอะไรใส่สัตว์
มันบอกว่าเออที่เปิด
กูถ่ายรูปกูแล้วไปตัดหน้าให้เหมือนคล้ายๆกับที่สอนรามทำไหมเหี้ย
สอนรามแรกๆอย่างคักพ่อไปคบกับใครนะชื่อสามี
มันก็เลยลบเพื่อนผมในเฟซไปอ่ะผมก็เลยบล็อกไปเลยเนี่ยไม่ต้องมาคุยละ
เหี้ยสอนรามจากหมาแม่งเป็นคนเลย
จะพูดเกินไอ้เหี้ย
จะหา
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมี
แต่ผมบอกว่า ไม่ต้องมาเที่ยวกันนี้
ไอ้ตอนรับมันนิสัยดีบ้างไม่ได้ไปดูนานแล้วเนี่ย
สไตล์
ขอบคุณมากครับสำหรับหนึ่งแชร์
แบบสามรอบแล้วนะ
กวิน ใครว่ากวิน
ให้
สวัสดี
สามรอบแล้วนะ
ตูนไง
ครับน้อง
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมไม่เจอวะ
สามรอบแล้วนะให้ลบเพื่อนมันแล้วก็มันได้มาใหม่แล้ว
กูอยากท้อเลย
ดูตรงไหน
มันก็ทักมาใหม่ สามรอบเลยอ่ะ
เล่นเปล่าไอ้กวินไอ้น้องชายเหี้ย ชวนเล่นก็ไม่เล่น
โอ้ยกูหาไม่เจอ
ไอ้ปุ้ยไปเข้าดิสเปล่าวะ
มึง
แม่คุยทำงานดิวันนี้
เป็นที่อะไรไม่รู้สามรอบก็ให้ บล็อกให้บล็อกให้กูบล็อกให้อีกให้กูเพิ่มเพื่อนได้อีกเป็นที่อะไร
ไอ้เหี้ยปุ้ยแม่ ชวนกูเล่นเกม
หาไม่เจอว่า ตอนจบนะ
เบสส่งให้เขาหน่อยดิเบส
นะ
ส่งให้เขาหน่อย
ไอ้เบอร์สี่คืออะไรวะ
เยสซันเดย์
ลองทักไปดิ
อาทิตย์ใช่ไหมเดี๋ยวกูเรียกอาทิตย์ดีกว่า
เออเนี่ย
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
โคตรเบื่อเลยเนี่ยเหี้ย Free Fire นะ
แหม
คืนทีมจะไม่
เฮ้ย
เหี้ยอะไร
เชื่อว่ะเชื่อว่ะ
ฟังเพลงใหม่ฟังเพลงใหม่ ที่มันทำมาดิสไฟล์
ซันดีบอกกูไม่ใช่หมา
มีด้วยที่ดีไฟ
ไปฟังดิเพลงที่มันทำมาดิ Free Fire โคตรเหี้ยเลย
โอ้
เออนี่ ที่ตรงที่เหี้ยอะไร
มันมาถึงมันทำมาถึงมันก็เปิดเลยจ้าเพลง
ไม่แต่ง แต่มันแต่งมาแล้ว
เอ็มแปดเจอบ้างวะลองควง
อืม
ผมก็จะเอาอยู่ได้ประกอบ
คนที่เข้ามาเล่น Free Fire
เอออะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจอะ
อาคาสองก็บอกเลย
โควิด
เฮ้ยกาคู่เหรอ
เออ
แย่
เอาดี
หาไม่เจอ
กูมีกูแต่มันไม่แต่ง
เลยอ่ะ
โอ้ยเฮียจะแต่งก็ค่อยบอกกู
ของแต่งสามกระบอกเลยเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ได้ทำ
ก็เนี่ยแต่งเนี่ย
กูขอกูขอ
เองไอ้สัส
แต่ตอน
กูขอกูขอ
ก็เนี่ยของแต่งเนี่ย
เหี้ย
กูขอเล่นกูขอเล่น
กระสุนอีกตรงนี้
กระสุน30 นัดอ่ะ
เจ็ดแม่กระสุนอีกตรงนี้
เออสวยสวยสวยค่าของแต่งใช่ไหมที่มากันอ่ะ
แต่บ้านนี้
เออ
เจ็ดแปด
เยลูยัดแม่สบายเหรอว่า
เจ็ดดู
ไอ้เหี้ยปุ้ยกูจะทำงานไอ้เหี้ย
ทำงานอะไรวะเจ้า
ตรงนี้ของแต่งพี่ตรงนู้นกระสุน20นัดตรงนู้นกระสุน20 นัด
ไหนอยู่ไหนเออเจอละ
มึงจะชวน กูเล่นมึงจะชวนกูเล่นเกมอะไรเหี้ยอะไรวะ
มึงไปทำงานอะไร
กูเขียนงาน
อ๋อเขียนงานเหรอการบ้านปะ
เออยัดแม่โคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย
เด็กกระโปรงไอ้เหี้ย
ไหนก็มานี่เดี๋ยวกูสอนเอง
เออ
กูชอบคนนิ่งๆเวลาเขาด่ารู้สึกเจ็บ
ยัดแม่ อ๋อ
วิชาอะไรตอนวิชาวิทยาศาสตร์กูไม่แพ้มึงอ่ะกูบอกเลย
เออวิทยาศาสตร์ว่ะเออ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูโคตรโง่อะวิทยาศาสตร์ไอ้สัส
ลองวิทยาศาสตร์ไอ้ที่
ทำไมวิทยาศาสตร์มึงทำอะไรเป็นบ้างวะ
โอ้กูเก่งอ่ะวิทยาศาสตร์
อยากดันแต้มด้วย
ฮะ
ยาวยาวด้านเคมีอะไรก็บอกมา
มึงทำเป็นหมดเลยเหรอ่ะ
เบสไม่ไปทำงานเหรอ
เบสอะ
กูรู้แต่กูรู้ไม่เยอะไงพอแบบ
เออ
ก็รอเขาเรียกตัว
พอ
อ๋อโอเค แม่งโควิดมาอีกแล้วช่วงนี้ไอ้เหี้ย
มาทำเหี้ยอะไรนักหนาวะ
โคตรเบื่อเลยโควิดอะ
โคตรส้นตีนเลย
เนี่ยว่าจะทำ
โคตร
ว่าแม่ง
ยาแก้
จนเลยแม่
มันไม่ได้เป็นเพราะผู้คนนะมันเป็นเพราะไอ้หน้าเหี้ยคนหนึ่ง
เออ มัน
วิทยาศาสตร์ศิลปะเนี่ยกูไม่แพ้ใครเลย
เออ มันเป็น pro player นั่นแหละ
เป็นเพราะมันคนเดียวอะเป็นเพราะมันคนเดียวอะ
ตัวมันเลยตัวมันเลย
โอ้ยพี่วัดมึงแชร์ stream มึงดิ
เอา
หาไม่เจอไอ้แค่อดได้ตังค์เลยวันนี้
เอาก็ stream อยู่เนี่ยแชร์ stream ได้ไงแล้ว
มึงเอาเลขบัญชีมึงมาเลย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเฮ้ย
เขินเลยดิไอ้เหี้ย
แม่งดูเน็ตโหดเกิน
ไอ้เหี้ยยิงตรงเข้าไป
2 บาท
โอ้ยเหี้ยแม่งยิงตรงเลย
เนี่ย ถ้าเป็นผมนี่
ใจเย็นครับ
2
ขาอ่อนแล้ว
น้อง
บาทพี่
เจอคำนี้ไปอะ
เออไอ้เหี้ย
2 บาทขึ้นยอ
ส่งเลขบัญชีมา
จริงกูเหนื่อยส่งให้ไอพีทละกูเปลี่ยนคนส่งบ้าง
อย่าบอกว่าเสียตังค์แล้วน่ะ
เออมาส่งให้กูเดี๋ยวเอารหัสมาเลยเดี๋ยวกูปรับเลขให้แทน
เฮ้ยหวานเจี๊ยบ
เสียตังค์คนดูไม่ได้2 บาท
รหัสกูไม่ให้ใครละ
บ้าบ้า
เอาจบแล้วงั้น
ไม่ให้ใครเข้าละ
ทำไมวะ
อืม
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เป็นมึงปอกู300,000
มันกลัวโดนเนี่ย
คนมันเกรียน
ช่างมัน ใช่มันได้มา
โอ้
มัน
วันนี้ต้องเอาไว้ได้อะไอ้วันนี้
ระดับกูเนี่ยเกรียนโคตรเกรียนเลยด้วยอย่าให้กูเลย
ไม่กูไม่ได้เสียดายเกมหรอก
วันนี้กูต้องแก้ให้ได้อะ 100 แต้ม
เสียดายเฟซบุ๊กมันทำเงินให้กูไง
พี่บัตรดันให้ผมขึ้นเอาล่ะผมไปดันขึ้นแกนหน่อยผมให้50
ไปหาแล้ว
บาท
เอาดี
โอ้โห50 บาทไอ้เหี้ย
มึงเอา50 บาทกูก็เอาไหมอ่ะ กูดันให้ขึ้นเกณฑ์เลย
พี่ทุกบาทมีค่ายุคเนี้ย
เออเฮ้
มีกล้ามตรงด้วยมันชอบเลย
เออมีกล้ามทองด้วย กูก็ชอบกล้ามทองเลยแต่ไม่มีกางเกงขาวไอ้เหี้ย
กูให้
รหัสกูมีทุกอย่าง
ไอ้นี่กูให้ร้อยนึงไปดัน
โอ้พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับคนสวัสดีทุกคนครับ
ให้ขึ้นแกน
กางเกงขาวมันจะปวดมา
เอ้าบอกว่า
เดี๋ยวไม่ใส่
แชร์ stream มาเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปส่งให้
กูให้
ก็ส่งไปแล้วไงในแชทอ่ะ
ร้อยนึง ไอ้มันกูให้ร้อยนึงดันขึ้นแกนให้กู
มัน ไม่ขึ้นน่ะกูไปเชิญ
ไม่เอาไม่เหี้ยไม่เอาไรสัตว์
<laughs>
ไม่จะเอาเหี้ยเลย
เพื่ออะไรย่าเพื่ออะไร
โอเคฝากแชร์ด้วยครับ
50 บาทที่งานวันเดียวนะพี่
งานวันเดียวไอ้เราก็ไปตายไอ้เหี้ย
งานวันเดียวก็ 50 บาทกูเอาให้100 แต้มพอ
ไม่ช่วงนี้ไม่เห็นไอแอมอ่ะ
100 แต้ม
เออ
อยู่นี่แน่แอมอยู่นี่
เออแอมไปไหน
เอ้ย ไอ้ปุ้ยคุ้มเลยงานนี้นี่
จริงเนี่ยพี่ว่า100 แต้มเท่าไหร่ 80
คนนั้นที่มันทำ ในส่วนเป็นยอดวิวแต่
ไอแอ
80 60
ถ้ามาทำ
มไปไหน
เอ้ย
ถ้ามา
อยู่นี่อยู่นี่ไม่ได้ไปไหน
100 แต้มแพงนะเว้ย
ไอ
กูบอกเลยห้า
อีพี่ลิง
F89
150
อีนี่งอน
ขึ้นมาแต้มมา2 บาทไอ้เชี่ยกูบอกเลย
งอนอีนัท
มึงข่าว
เลิกเล่น
แต้มละ 2
มันดูน่า
เกมไปเลย
บาทอ่ะ
ไหนข่าวมัน
สวัสดีครับสวัสดี 7 คนครับ
ลงแม่งเลิก
10 แต้มก็บาไป
มูลค่า
อีพี่ลิงเลิก
แค่
เท่าไหร่วะ
เล่นเกมไปเลยอ่ะไอ้เหี้ย
20 บาทแล้วอ่ะ
กูชอบ
อืมอยู่ไปเดี๋ยวแอมไปอยู่กับน้องแอมดีกว่า
20 บาทแล้ว
เอามันมาแล้ว
100ก็ปาเท่าไหร่อ่ะ
จริง ไอ้เหี้ยมานี่มานี่
200อ่ะ
มานี่ มานี่ตะพีทมานี่
แต้มละ2 บาทเหี้ย
เอ้ยโจ
เว้ยเหี้ยโดนลอยหลังไอ้สัตว์
เมื่อก่อนกูเห็นจะมีพวกอะไรข่าว
พีท พีทมานี่
เอาไอพีทมาแล้วนี่มึงไม่ให้ตังค์ไอ้โจเลยพีท
ต่อ รอยช้า สั่งตัดตัวไป
อะไรยังไม่เสร็จเลยตรงนั้น
นี่พีทมาแล้ว ไม่เสร็จเลยมันเสร็จไปแล้วไอ้เหี้ย
อ่า
เสร็จเหี้ยอะไรอ่ะ
ข้างผลเลยเนี่ย
มันเสร็จไปแล้วไอ้ควายวันเดียวเองมึงได้เท่าไหนเท่านั้นไอ้สัตว์
มานะมีตัวกูดราม่า
ไม่เดี๋ยวกูไปดันต่อไงไอ้ถึง
เหี้ยแม่งเล่นเหี้ยอะไรกูด่าตัวทุกวัน
ไอ้ซันเดย์ชุบพี่กันหน่อยซันเดย์มีเหรียญไหม
ไอพี่น้องเขาเสร็จน้องเขาเล่นเสร็จยังวะ
ไอ้เหี้ยนกตัวเดียว
เฮ้ยใครชุบกูวะ
เจ้า
มันดาวยังอ่ะตรง
ดาวตัวนึงไอ้เหี้ยเต็มที่เลยเบอร์ไอ้สัตว์ดาวสอง เข้าดีเข้าดีเข้าดาวสองแล้วหลังไอ้วอเจ็บหนัก
บ้านโรงเรียนอ่ะ
เออดาวสองแล้ว
เออมันหยุด
กลาง
ต่อแล้วเดี๋ยวเดียว
รัก
โกหกเพื่ออะไรอ่ะ
จะตาย ตาย กูดิ มายุบกูมายุบกูมันมาตรงนี้มาตายแล้วมาตายแล้ว
ล้มสอง
มายุบกูก่อนลงไปบ้านโรงพยาบาลแล้วลงไปบ้านโรงพยาบาลแล้วเห็นไหม
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตั้งเอายุบกู
ไงวะอย่างนี้เหรอ
ตั้งไอ้วอชุบมันดี
ตั้งเอา
ไม่มีวอไม่มีวอ
เปล่า
โอ้ยเหี้ย
โดก็เอฟเอ็ม เฮ้ย
เข้าไปซ้ำให้กูหน่อยข้างในอ่ะเดี๋ยวกูยิงให้
เออถูกแล้ว ก็ไม่
เอามันตายแล้ว
เข้าสองไอ้เหี้ยเข้าคนตัวตายอ่ะ
เอาโง่ไอ้เหี้ยอีเม็ดเดียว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  เอาดีไอ้เหี้ยนี่ไม่ดี เออไอ้เหี้ยเม็ดเดียว
แต่ว่ามันไม่เหมือน
สวยสวยสวย <laughs> ตำแม่งเลย
เด็ดโจรไอ้เหี้ย
แต่ว่าทุกคน ไม่มีเหรียญนะ
ฟ้า ฟ้าฟ้าฟ้า
ไปอย่างเท่แต่ไม่มีเหรียญแล้วก็มา
เหี้ยกูทำงานรอแล้วกันในสัตว์ตั้งนั้น ไปจุบกูก่อนกูจะเอาคิว3คิว
คืออะไรอ่ะ3คิวคืออะไรอ่ะ
กูยังไม่ได้คิวเลย
กูชุบวงเลยกูชุบวง
เอาดีเดียวเจ้าที่
ทำเปิดเยอะๆแล้วมันกระตุกแต่ว่าของใช้ได้ เพราะพวกเคียน่ะมันจะเป็นตัวดึงพิสวิ
เกมนี้มีที่ตึง
กูจะไปเก็บของ
แม็กแล้วรหัสเป็นไงบ้าง
นี่ของมึงตรงเนี้ยเต็มเลย
เรียบร้อยไปดี
โง่
ไปละบินละ
บินไปแล้วเหรอ
ใช่ ลงนรกไปแล้ว
ไม่ถ้าเกิดมันมีแบบเมลข้อความเมลเก่าแก้ได้นะ
ไม่ต้องห่วง แบบนี้ไว้
เอลกูไปแล้ว ใช้
ไม่
เจ้ารู้ก่อนมากครับตอนแชร์
ถึงมันจะเปลี่ยนเมลไปแล้วแต่จะมีข้อความในเมลอ่ะ แก้ได้
เออ
มันเขียนว่ารักษาความปลอดภัยอ่ะ
เต็ม เกลียดจังเลยในสังคมพวกเขาเลย
อะไร อะไร อะไร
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 อะไรหมายถึงรจนา
อะไรครับมา
ครับเดี๋ยว
อะไรผิดก็อย่าร้อนตัวดิ
เออ
พี่โมแอลยังไม่แบ่งแรงหนูเลย
เดี๋ยวพี่มาพี่ไปโลตัสแป๊บนึง
พี่ระวังโควิดด้วย
มาว่างพา
เอารหัสเอาไอ
ได้ครับน้อง
ผมขาดเกินแต้ม
ได้
ได้ไม่ใช่ปัญหา
ผมยังกลัว
ที่ตึงที่โจได้นอนว่า
อะไรแม่งไม่กลัว
แม่มาที่กู
กลัวดีกลัวดี ดีทุกคนนะครับ
รหัสใหม่เลย
ว่าแล้วที่ตึงอยู่ไอ้โจ
โอ้ยเหี้ยโดนตาย
อะไรจู่วะ
เป็นที่ไม่ต้องไปพี่ตีฟูซี่อ่ะ
อันนี้เป็นตัวอะไร
เบื่อว่ะแม่ง
วันนี้เรา
เดี๋ยว
แอมท้องกับน้องด้วย ก็พบเอ็นไงก็เลย
ตามไม่ต้องยิงบ้านเขา
ไอโซ
ปล่อยคิวมันบ้างปล่อยคิวมันบ้างแต่ยังไม่ได้คิวเลย
อยู่เดียวไหนนะ
ไปเล่นได้เกมนึง
ยังไม่ได้คิวเลยสามโมเลยผมเยอะบอกเลย
ขาตายเฮีย
มาดีไอซันมาดีไอซัน
คิวแล้วปล่อยคิวแล้วปล่อยเลย
วันนี้ชายเย็น
เฮ้ยกูโดนน้องโอ้ยเฮียหมดเลย
มันไปแล้วมันไปอีกตัวนึง
ไอตัวเล็ก
มาหลัง
ไอซัน
เออมันขึ้นมาแล้วไอ้เฮียจริงด้วย
อะไรพี่นัท
ทำไรหนาว
กูจุ๊บไอ้ซันเดย์เนี่ยกูจุ๊บไอ้ซันเลยแล้วกูโดนไอ้เฮียกูยิงมันหมดแล้ว
แกนสีด้าน
เอาดีใช่เหรอ
แกนสีด้านแกนสีด้านโซเว่นอ่ะ
เอาเออใช่ซาเวนแกนติดานนี่หว่า เฮียปวดท้องที่หมายเลยวะ เดี๋ยวจบตอนนี้กูเข้าห้องน้ำแป๊บเฮียโคตรปวดท้องเลย
เหลือแต่ที่ตึงตอนเนี้ยกูยิงที่ตึงให้ได้ไอ้สัส
นี่อยู่หน้ากู
สวยเฮียตกไปวะเนี่ย อิ่มจัดเลยเฮียตกไปไม่รู้
เหี้ยนั่นไงกูว่าแล้วทีมด่าแน่เลย สัตว์เอ้ยช้าเลยเท่าไหร่วะ
เล่นอะไรเบนเล่นอะไรน้อง
LL ครับ
เชดดึงว่ะ
ผมจะเสนอทีมไปให้เขาบอกว่าเอาพี่ไปด้วย
เฮ้ยเล่นคนนี้
วิ่งกดผิดเรียบร้อย
น้องพี่เรา
ว่า
โอ้ย
นี่เลย
เด็กอยู่เด็กอยู่
กูตายอีกแล้วอะไรเนี่ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สำนักหมีปะนี่
ข้าตายแม่
กูยิงมาตายหมดแล้วไอ้เหี้ยถ้ากูไม่โดนหลอยเมื่อกี้อะ กูโดนบาเลตหลอยไอ้เหี้ย
ไม่วิ่งเละฉันเล่นหัวเราะแล้วนะ ไม่เป็นเสือกำลัง
ที่มันได้
มันไม่ได้เปรียบเหี้ยเลยเนาะไอ้เหี้ยมันจะใน2-3ตัวที่มันอะ
แม่ชุบกูเป็น10 รอบแล้วเนี่ย7-8 รอบแล้วมั้งกูตายอีกรอบแล้วไม่ต้องชุบอะไรอีก
มันยิงโอ้ยมันตัดไกลหมดเลย
กูไม่มีเกาะเนี่ย โอ้ยปวดท้องชิบหายเลย
แม่งว่าโดนคาตายกลางอากาศหลาย
กูว่าเหลือตี้มันกับตี้เศษนี่แหละกับพวกกูนั่นแหละ
ที่เศษตัวเดียวอ่ะ
เออ
เหรียญเยอะไหมเหรียญเยอะไหม
หมดแล้วเหรียญอ่ะ
ไม่น่าจะตี้เศษตัวเดียวหรอกกูยิงตี้เศษไปเมื่อกี้3 ตัว
อยู่ที่กูเนี่ยมายิงดิมาช่วยกูดิ
แต่ไม่ได้ซ้ำไอ้เหี้ยกูว่าเพื่อนซ้ำไปแล้วเย็ดแม่
นี่มันบอกกันอยู่เนี่ยมาดิ
ยังไม่ได้คิวเลย
คาคนพ่อคนแม่เลย นี่ไง
ปวดท้องเลยเหี้ย
กูดาวเนี่ยมันดาวหนึ่งไหม มันเต้นใส่กู
มึงจะไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้นเดี๋ยวกูยิงให้
ไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยวกูว่าแม่งจริงด้วย เดี๋ยวกูว่าแม่งจริงเดี๋ยวกูจริงเอา
เต้นสามตัวเลย
เดี๋ยวกูว่าแม่งจริงเดี๋ยวกูไม่
มันเต้นได้ดีแต่กว่าเต้นได้ดี
เจอกูเจอกูไอ้เหี้ย
แม่ทำไมกูก็ไม่ติด
ไอ้เหี้ยไม่มีเกาะหาเกาะให้หน่อยดิ
ขวามาขวามาไอ้แม่ขวามา
ไอ้โจ้มึงจะจุบอีกไหมนี่ จุบดีกว่าไอ้เหี้ย เอาจุบไม่ได้ไอ้เหี้ยขาดเหรียญเดียว ขาดเหรียญเดียวไม่มีเหรียญป่ะน้อง อะไรนะ
ไม่มี
ไม่ฮิตแมนก็ไม่มีใช่ไหม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ก่อนจะแตก
กูไม่มีเกาะไอ้เหี้ยกูไม่มีเกาะ
มันเล่นขานะระวังมันเล่นขา
ทุกวันเลยเนาะใจเย็น
พวกเล่นมุมมันอ่ะ
พูดจน
ยิงมาดิยิงมาดิ
ไปแล้วโจโจ้
พูดว่าอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มาแล้ว
ไม่ไหว
เดี๋ยวก็ไปเจอ stream ให้หน่อยดิครับ
จังหวะแค่ไหนก็ไม่ไหวเท่าปากผมหรอกครับ
เอ้ยเหี้ยตายไม่พักเลยพวกมึงอ่ะ ไอ้เชี่ยอะไรกันน่ะ
เอ็กแปดสวยสวยแปด เยี่ยมมากวิ่งเลี้ยวเลย
3,000แม็กบินไปกับ
โอ้ยโจ้โอ้โจ้ ปัญญาโจ้มุมหักมุมหมด
กูไม่มีไอ้วอ
กำลังก่อนดีกว่า สวยมากเต้น ข้างหลังตามศพไปก่อนข้างหลัง มาแล้ว
เหลือสองตัว
เหี้ยไอ้ปุ้ยแต่กูมีไอ้นี่มันไม่ตายแล้วมีเลือดมีเกาะตายหมดอ่ะ
มันยิงกูไม่ได้ถ้ากูอยู่ในบริเวณบ้านอ่ะ
ไอ้โจ้มึงยิงหัวอย่างเดียว
นี่มันจะตายกูไม่มีเลือดไม่มีเกาะ
พี่มันมีไอ้วอลไหมล่ะพี่มัน
มีแล้วมีแล้วมีแล้วดูเล่นกูเล่นให้เล่นเอาไม่จริงด้วย
เอาแม่งดีเอาแม่งดีกูได้ของเยอะเลยบอกเต็มเลย กูซ้ำก่อนเมื่อกี้
เฮ้ยตั้งไม่ได้เหี้ยเอาเฮ้ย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 เหี้ยอะไรอ่ะ
มาแล้ว
ไม่ได้
Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, 10 toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks. Check that she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another nigga, she be counting in my racks, and I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit, got bitch in my life.
ทำไมอ่ะเป็นที่อะไรอ่ะ
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, 10 toes, new guap, got them bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back.
ไม่ได้ขึ้นของ เลยค้าง
I just hit another liquor, she be counting on my racks, and I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit, got bitch in my life.
เอาไม่มีไอวอล เฮียกูไม่มีไอวอลแล้ว สัตว์
If she fucking with me, then you know I got it down. I be feeling like a Uzi, got my mind up on the check, foot loose, getting groovy with your hoe, she like me better. I ain't talking ass cash, but that bitch, she be my head. And I'm posted up with twin glass and foreign bitches, no face, all they want is squad. I burn bridges, I be getting to the bag.
แป๊บเล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่
You still cleaning dirty dishes, doing mops and shots to your spot with no limits. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man.
วิ่งแล้วกูต่อยดิสัตว์
You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, 10 toes, new guap, counting bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw it back. I just hit another liquor, she be counting on my racks, and I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit, got bitch on my life. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, 10 toes, new guap, counting bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw it back. I just hit another liquor, she be counting on my racks, and I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit, got bitch on my life.
เออ
ว่าแล้วมันจะ
ผ่าน ไม่ไปเปลี่ยนให้กับมันทีไรไม่เปลี่ยน
ระเบิดมา
จริง
อีกตัวนึงมันน่าจะดักอยู่พี่ระวังนะ
เฮ้ย
สวยมาก
โอ้มันชุบได้คนหนึ่งอะพี่
เหี้ยเฮ้ยยัดแม่โคตรแม่มึงเอ้ย
เป็นไรอ่ะ